ต่อมาเรามาดูโจทย์ข้อ 2 กันเลยนะครับ เรื่องฟังก์ชันนะครับ ข้อ 2 เขาบอกว่าให้ f(x) เป็น x กำลัง2บวก x บวก1 ab เป็นค่าคงตัว b ไม่ใช่0 b ไม่เท่ากับ0นะครับ f ที่แทนด้วย a บวก b จะเท่ากับ f ที่แทนด้วย a ลบ b คำถามคือ a กำลัง2อยู่ในช่วงใดต่อไปนี้นะครับ ครูก็จับสมการนี้มาตั้งก่อนfa บวก b เนื่องจากว่า f ที่แทนด้วย a บวก b นะครับ มันจะเท่ากับ f ที่แทนด้วย a ลบ b เนี่ยงั้นเราเอา a บวก b ไปใส่ในฟังก์ชันนะครับ เราก็จะได้ว่าอะไร เปลี่ยน x ให้เป็น a บวก b แต่ยังคงยกกำลัง2อยู่ แล้วก็บวกด้วย a บวก b บวก1นะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะอีกฝั่งหนึ่งก็เปลี่ยน x ให้เป็น a ลบ b แล้วก็กำลังสองนี่นะ ใส่ลงไป แล้วก็บวกด้วย a ลบ b แล้วก็บวก1โอเคนะครับ อะไรที่มันตัดกันได้ครูก็ตัดก่อนเลยนะครับ ไอ้เจ้าตัวมีสองข้างที่เป็น a ครูก็ย้ายมาลบกันเป็น0เห็นไหมมี1ก็ย้ายมาลบกันเป็น0เห็นไหมครับ แต่ b กับลบ b ไม่ตัดนะ เก็บไว้นะฮะ กระจายตัวนี้นะครับ นี่กำลังสองสมบูรณ์ ย้ำอีกครั้งหนึ่ง ห้ามเอาเลข2เข้ามานะครับ น้องหลายคนชอบพลาดตรงนี้ เสียได้ของ กระจายก็ต้องกระจายยังไงครับ หน้ากำลังสองบวก2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองตามด้วยบวก b นะครับ ส่วนข้างขวาก็คือหน้ากำลังสองลบ2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองตามด้วยลบ b เห็นไหมอะไรที่เหมือนกันย้ายมาลบกันได้บ้างก็ a กำลังสองก็ b กำลังสองเห็นไหมครับ ตอนนี้ไอ้เจ้าตัว 2ab เนี่ยย้ายมารวมกับอันนี้ ก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ 4ab นะครับ ลบ b ย้ายมารวมกับอันนี้ก็จะเป็นบวก 2b ก็หมดแล้วนะครับ ย้ายไปย้ายมาก็หมดเหลือสมการง่ายๆอย่างเงี้ยนะน้องดึง 2b ออกมาเป็นตัวร่วม หลักการแก้สมการส่วนใหญ่จะดึงตัวร่วมแยกตัวประกอบนะครับ ดึง 2b ไปแล้ว ตัวหลังเหลือ 1 ถูกไหมดึง 2b ไปแล้วข้างหน้าเหลือ 2a ถูกไหมครับ เท่ากับ 0โอเคนะ จากนั้นน้องก็เอา 2 หารทั้งสองข้าง 2 วงเล็บนี้ 2 ชุดนี้คูณกันอยู่ เพราะฉะนั้นหารทีเดียวปั๊บนี่ครับน้องจะได้บรรทัดสวยๆบรรทัดนี้ b คูณ 2a บวก 1 เท่ากับ 0 ถูกไหม พิจารณาบรรทัดนี้ดีๆนะครับนะต้องตาดีๆเห็นไหมโจทย์เขาบอกว่าอะไร ไอ้เจ้า2ตัวเนี้ยนะครับคือ b เนี่ยคุณนับเป็น1ตัววงเล็บนี้นับเป็น1ตัวคูณกันแล้วต้องได้0ครับน้องๆครับ แสดงว่า b ต้องเป็น0หรือไม่ก็ 2a บวก1ต้องเป็น0ทันไหม อันนี้ต้องเป็น0หรือไม่ก็อันนี้ก็ต้องเป็น0แต่น้องๆกลับไปอ่านโจทย์อีกทีหนึ่งนะครับอย่างรอบคอบ โจทย์บอกเอาไว้ว่า b ไม่เท่ากับ0น้องเห็นไหม ชัดเจน เมื่อ b ไม่เท่ากับ0 b ไม่เท่ากับ0แสดงว่าใครต้องเท่ากับ0แทนล่ะ นะฮะ b ไม่เท่ากับ0นะครับดังนั้น 2a บวก1ก็ไปเท่ากับ0แทนสิ ใช่ไหม ก็ย้ายข้างนะครับน้องก็จะได้ a เป็นลบ1ส่วน2ทันไหมครับ เรียบร้อย สิ่งที่โจทย์ต้องการคือ a กำลัง2เห็นไหมครับ เราก็มาหา a กำลัง2นะ a กำลัง2ก็เท่ากับตัวนี้ยกกำลัง2เท่ากับ1ส่วน4นะครับหรือถ้าเขียนเป็นทศนิยมก็คือ 0.25 ก็ตอบแล้วนะครับอันนี้เราต้องรู้นะทศนิยมง่ายมากแล้วนะครับ 0.25 นะครับอยู่ในช้อยไหนเอ่ยมาเลือกกัน บางคนเลือกช้อยยังงงเลย 0.25 อยู่ตรงไหนอยู่ตรง0กว่ากว่านี่เป็นคู่อันดับนะนี่ไม่ใช่คู่อันดับนะครับนี่เป็นช่วงนะฮะช่วงจาก0ถึง 0.5 จาก 0.5 ถึง 1 จาก 1 ถึง 1.5 โอเคไหม เป็นช่วงนะครับเพราะฉะนั้นระหว่างนี้ 0.25 จะอยู่ตรงนี้นะครับครูก็ตอบช้อยที่1เห็นไหมมันไม่ใช่คู่อันดับนะมันเป็นช่วงคำตอบนะครับเป็นเซตที่มันเป็นช่วงเส้นจำนวนน่ะ โอเคไหมครับ ข้อนี้ง่ายๆเลยเนาะแทนค่าลงไปนะครับแก้สมการก็ยังเป็นเรื่องของการแทนค่าใส่ในฟังก์ชันนะครับแล้วก็แก้สมการออกมาโอเคนะครับ ไม่ยากไม่ยาก จดให้ครบนะ โอเคนะครับลองทำดูด้วยนะอย่าลืมซ้อมด้วยนะครับ นะอันนี้ก็ผ่านนะครับผ่านไปหนึ่งข้อ